ไม่ถ่ายไม้เราด้วยจะตักเอามา
ถ่ายไม้ถ่ายไม้นี่ไงไม้ประจำตัว
ของแม่ ของแม่แบ่งสี่ก็ได้อยู่นะ
โอ้ยของฉันเป็นบวมในบาทชิบเป่งเลยเนี่ย
หารเลยเนาะ อิงฟ้าเมื่อกี้ที่แม่พูดไปอ่ะได้ยินด้วยเหรอลูก
ค่ะ อ่าเปิดโลกหนูมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ไก่สมาพลพี่ไก่สมาพล อุ้ยดูสิ
เอาของชอบมาให้สุนด้วย
รู้ด้วยว่าใครเหมาะอันไหน
ไม่ส่วนตัวไม่ส่วนตัวอาไก่ให้อะไร
ของหายอ่ะหาย
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยของหายแม่งองอด้วยอ่ะ
โอ้โห
พี่ไก่ขอบคุณ
อาไก่ขอบคุณมากยังไงก็มีของฝากอะเนาะขอบคุณจ้ะอะไรจ๊ะ
ขอบคุณนะคะลี่ ของอิงฟ้าไม่ต้อง
อะไรล่ะ
อิงฟ้าลูกอิงฟ้าลูกฟ้า
ตั้งใจ
จ้า โอ้
ค่ะ รักนะคะ
เออ
เอาแล้วของหนูไม่มีเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเฮ้ยเจ๊ อย่าพึ่งสิแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ฮะเออ
ขอบ อ๋อค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
โอเค
เออลูก
อิงฟ้า
จ้า
แม่หนูซื้อต่อสามอันได้ไหม
เอามาให้ลูกเออมาลูกเอามามาให้ลูกอ่า
เหรอ หนูสวยแล้วหนูอย่ามาเล่นอย่างนี้นะลูกนะแม่ให้อ่ะ
ในชีวิตอะเองเคยเจออย่างนี้ไหมล่ะลูกอ่า นะแหมอีพี่ไก่เนาะแล้วก็รู้ด้วยใครเหมาะอันไหนอันไหนอะเนาะ อ่ะในสามอันเนี้ยอิงชอบอันไหนที่สุดอะลูก
โอ้
ไฮ
เล่นกับลูกสาวอย่างนี้
แลกกันไหมไฮ
ไม่เอาไม่เอากูชอบงองอ ไงก็ไม่แลก
โอ้ย
อะอย่างนี้ แม่แบ่ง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 แม่ไปมั่งไหมอิงฟ้านะ
เออโอ้ของอีเจ้แบบผิวขรุขระด้วย
อันนี้ อันนี้ถ้างี้กลัวจะร้องเพลงไม่ได้เป็นอีกเป็นเดือนนะแม่
เรานี่นะ
แม่
ไม่หมายถึงว่าอิ่มเลย
เออเออ
อิ่มเลย
อ่ะถ่ายที่ถ่ายที่
มาละมาละยัดไส้
อ่ะถ่ายรูปหน่อยใครใครถ่ายรูปหน่อยไม่ถ่ายไม้เราด้วยจะตักเอามา
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายไม้ถ่ายไม้นี่ไงไม้ประจำตัว
ของแม่ ของแม่แบ่งสี่ก็ได้อยู่นะ
โอ้ยของฉันเป็นบวมในบาทชิบเป่งเลยเนี่ย
หารเลยเนาะ อิงฟ้าเมื่อกี้ที่แม่พูดไปอ่ะได้ยินด้วยเหรอลูก
ค่ะ อ่าเปิดโลกหนูมากเลยค่ะ
หนูได้ยินด้วยเหรอที่แม่พูดอ่ะ
ได้ยินแม่
เมื่อกี้ว่าพูดอะไรนะบอกว่าอะไรบอกอะไรล้าง
แม่บอกว่าจะล้างหน้าแข่งกับหนูอะ
ล้างหน้าแข่งแข่งกับอิงฟ้า
ล้างหน้าแกงอิงฟ้า
เออ